เลยอ่ะดูสิ
ครับ
เมื่อกี้ดาด้านั่งฟังตรงเนี้ยหน้าดาด้าเป็นอย่างนี้เลยนะ
โห
คือเคลิ้มตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเธอเธอ
เลย ฮะ
คนที่ท่าอย่างนั้นนะคือเธอไม่ใช่ฉันเลย
no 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 no
เธออย่าง นี้เลยหูอย่างเงี้ย
ดาเธอนั่งอย่างนี้เลยจ้ะ นั่งอึ้ง
ร้องเพลงเพราะมาก
ร้องเพลงเพราะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ
นี่นะครับ
อ
เอ่อ
เอาล่ะเอาไหมจ๊ะ
วง วงมะลิยังยังยังเปิดรับ เอ่อนักร้องนำ
โทษนะลูกแป๊บนะ วงมะลินักร้องคนนั้นเนี่ย
ยังไงยังไง
ครับ
ตายไปแล้ว
<laughs>
แล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ย
แล้วเขาก็ได้เกิดมาใหม่
เกิดใหม่เป็นอะไร
ครับ
เป็นผู้หญิง
อ๋อ
อ๋อ
เขาใจยาก
คือคนนั้นตายไปแล้วเกิดใหม่เป็นผู้หญิง
ครับ
ใช่
โอเค
อืม
จากที่พูดว่าสวัสดีครับพูดเป็นสวัสดีค่ะ
อ๋อ กางเกงในเล็กลง
ใช
ใช่ใช่
่ กางเกงในสีแดงด้วย เผื่อจะถอดแขวนหน้าบ้านกันปอบตรงนั้นด้วย นะครับเอาล่ะนอกจากเราสองคนจะมาใกล้ชิดน้องเข้มกันแบบนี้แล้วนะจ๋า
ครับ
ถูกต้องแล้วแต่ว่าวันนี้นะคะใครที่อยู่บริเวณงานของเรานะคะคุณมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับเข้มหัสวี
ครับ
โอ้
อืมยังไงฮะยังไง
คือเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นขอตัวแทนห้าคนค่ะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้มาเล่นเกมกับเข้มหัสวีค่ะ
เชิญเลยนะครับห้าคนใครกันบ้างทีมงานดูให้ออกเลยจ้า
ห้าคนมาเลย ขอห้า
ครับ
หนึ่งมาเลย
คนค่ะ มาเลยค่ะ
ยายเสื้อเหลืองมาเลยเร็วๆเร็วๆวิ่งเร็ว
ครับ
โอกาสนี้เป็นของเธอแล้วเร็วๆมาเลยจ้าห้าคนนะคะ
เร็ว เอาครบแล้วครบแล้ว
คนที่หนึ่งคนที่สอง
หนึ่งสองสามสี่
ผู้ชนะเรามี
ห้า
gift set นะคะจากก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสมอบให้
เชิญเลยจ้า
เชิญเลยค่ะครบอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่
หนึ่งคน เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรให้เราการเป็นหกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค
หกได้ไหม
หกได้ป่ะให้ป่ะ
ได้
ได้นะโอเคหกคนก็ได้
นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนแนะนำตัวนะครับ
เพราะ ค่ะชื่ออะไรกันบ้าง
ขอไมโครโฟนจ้าอยู่ไหนเอ่ยอะ
ขอไมโครโฟนอีกอีกอันหนึ่งค่ะมา เสื้อเหลืองก่อนเลยแนะนำตัวเลย
ยายเสื้อเหลือง
แต่งแต่งรูปเสร็จแล้วใช่เปล่า
ใช่แล้วแต่งเสร็จแล้ว
แต่งรูปเสร็จแล้ว
ไม่ได้แอปเดียวด้วยนะจ๊ะแปดแอปจ้ะ
ใช่ค่ะแปดแอปชื่อนัทค่ะมาจากขอนแก่นนะคะ
ชื่อนัท
น้องนัทมาจากขอนแก่น
เออ
อ่
เนาะเออ
ขอนแก่น
าโอเค
นะครับนัทใครชื่ออะไรจ๊ะ
ขอนแก่น
ชื่อยุ้ยมาจากสกลนคร
ยุ้ยนะครับจากสกลนคร
ยุ้ยจ๋า แมทอยู่ไหนแมทอยู่ไหน ฮะ
เออหยิบใส่ใส่แมสหน่อยดีกว่าพี่อ๋องว่า
แมทอยู่ข้างล่าง เออเพราะว่าเราต้องใช้ไมค์ต่อกัน
อ่ะเดี๋ยวให้ยุ้ยไปไปหยิบแมสก่อนนะจ๊ะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตุ๊กมาจาก นครหลวงเวียงจันทน์ สปปลาวเจ้า
อ๋อเป็นอ๋อสบายด
อ๋อ มาจากสปปลาว
ี
สบายดีสบาย
สบายด
ชื่อีตุ๊กเหรอครับตุ๊กจากสปปลาวเนาะไม่จาก
ดี
ค่ะ
ฝั่งนู้นเนาะเข้ามาเลยเนาะโอ้ยยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ชื่อชมพูมาจากบุรีรัมย์ค่ะ
ชมพูจากบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
ชื่อเจนจากสกลนครค่ะ
ครับ
สกลนคร
ชื่อนุชมาจากขอนแก่นค่ะ
ชื่ออะไรนะลูก
นุชค่ะ
นุช
นุชนะครับโอเค
อ่า
เกมของเรา
โอเค